สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดโปรแกรม Bandicam หรือโปรแกรมอัดหน้าจอเองนะครับ ก่อนอื่นเข้าไปที่ Google นะครับ ผมจะเขียนลิงก์ไว้ใต้ล่างให้นะครับ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ กดโหลดเข้าไปตรงคำว่า ดาวน์โหลด softonic dot com นะครับ กดเลยครับ แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับ คอมมันช้านิดนึง นี่นะครับ มันจะขึ้นโหลดมาแบบนี้ให้ ถ้าเกิดของใครมีโปรแกรม Load Manager มันก็จะขึ้นอย่างนี้ให้นะครับ กด save ครับ Start Download ครับ เก็บไว้ในท็อปนะครับ นี่ครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันจะให้ติดตั้ง กดเข้าไปแล้วครับ ติดตั้งก็ไม่ยากอะไรนักหนานะครับ กด install install ไปเรื่อยๆแต่ของผมโหลดมาแล้ว มันก็เลยติดตั้งใหม่ไม่ได้นะครับ กด install เก็บไว้ที่ไหนแบบนี้ครับ มันไม่ยากหรอกครับ เอานี้ ติดตั้งเสร็จปุ๊บ มันจะเป็นรูปอย่างนี้ขึ้นมาให้ครับ อันนี้ผมกำลังอัดอยู่ กำลังอัดอยู่นะครับ มันจะขึ้นแบบนี้มาให้ ก็ เวลาจะกดอัดนะครับ ก็ต้องกดตรงนี้ กดตรงนี้นะครับ กด อันนี้ผมกดไม่ได้ ไม่งั้น ไม่งั้นผมก็จะหยุดอัดนะครับ ผมต้องขอจบคลิปไปเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ